สวัสดีค่ะ มาพบกับแนทใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ สำหรับแมนยูนะคะ ชนะใครก็ไม่สะใจเท่าชนะลิเวอร์พูลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะคะ ที่เมื่อคืนนี้เขาไปเจอกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือด แล้วก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด สาม แต้มค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่เขาออกสตาร์ทมาทั้งหมด สอง นัดนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครได้ชัยชนะค่ะ ซึ่งลิเวอร์พูลเขาไปเสมอทั้ง สอง นัดนะคะ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็แพ้มาทั้ง สอง นัดเลยค่ะ และในเกมเมื่อคืนค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็เล่นได้ดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเกมค่ะ ต่างจาก สอง เกมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งถ้าเล่นแบบนี้ได้ทุกนัดเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะ โดยที่เมื่อคืนนี้ขาดแม็กไกวกับลุคชอ แล้วก็คริสเตียโน่ค่ะ เพราะว่าถูก drop ไว้ข้างสนามนะคะ ไม่รู้ว่าเหตุผลนี้ก็เลยทำให้เกมเล่นดีด้วยหรือเปล่านะคะ ในเกมนี้นะคะ ผีแดงเขาแก้ตัวจากที่แพ้เบรนท์ฟอร์ด สี่ ประตูต่อศูนย์ ด้วยการงัดฟอร์มที่แบบสุดยอดเลยนะคะ ผิดหูผิดตาต่างจากที่ผ่านมาทั้งสองนัดค่ะ ในครึ่งแรกนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็นำไป หนึ่งศูนย์ ด้วยประตูของเจดอนซานโชค่ะ แล้วก็ได้จากแรชฟอร์ดอีกหนึ่งลูกนะคะทำให้แมนเชสเตอร์นำก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ และโมซาลาห์เขาก็ดันมาทำให้เกมเสียวนิดนึงนะคะในช่วงท้ายได้ไป หนึ่ง ประตูตามขึ้นมาทำให้ยูไนเต็ดเขาเอาชนะลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ทำให้ปีศาจแดงชนะนัดแรกค่ะหนีรองบ๊วยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ นะคะ ส่วนทางหงแดงเนี่ยเขาก็ยังไร้ชัยชนะร่วงไปอยู่ที่อันดับ สิบหก ทันทีค่ะ และหลังจบเกมการแข่งขันนะคะของเมื่อคืนนี้ศึกแดงเดือด เยอร์เกนคล็อปเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงรูปเกมผ่านทางสกายสปอร์ตนะคะ โดยกล่าวว่าทีมของเขาเนี่ยควรเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็คิดว่าประตูนำ สองศูนย์ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นลูกล้ำหน้าค่ะ เอ่อ ข่าวต่อไปเลยดีกว่าค่ะ เกมเมื่อคืนค่ะ ฟานไดเขาก็ได้ลงเป็นแนวรับให้กับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดนะคะ หลังจากที่บุกไปแพ้ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ และหลังจากที่เสียประตูไปนะคะ มิลเนอร์เขาก็เดินไปพูดคุยแบบใส่อารมณ์กับทางฟานไดนะคะ ซึ่งริชาร์ดอดีตกองหลังของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็ดูเกมนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ว่าวากิลฟานไดค่ะเล่นเกมรับแบบแปลกประหลาดนะคะ จากจังหวะที่เขายืนนิ่งแล้วก็ปล่อยให้เจดอนซานโชปีกตัวแสบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงประตูขึ้นนำไปก่อนค่ะ สำหรับฟุตบอลซีเรียอากันบ้างนะคะ ยูเวนตุสค่ะเขาก็สะดุดอีกแล้วนะคะ เมื่อพวกเขาบุกไปทำอะไรซานโดเรียไม่ได้นะคะ แล้วก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ โดยมีจังหวะที่อาเดรียงราบิโอนะคะกดยิงในครึ่งหลัง แล้วก็เฮกันเกอร์นะคะ เพราะว่าคนที่เปิดให้อย่างดูซานราโฮวิกนะคะ เขาดันโดน วี เอ อาร์ จับว่าล้ำหน้าค่ะ แล้วก็เลยแบ่งกันไปฝั่งละแต้มนะคะทำให้ยูเวนตุสสองนัดมีสี่คะแนน รั้งที่สี่ของตารางค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะคาเซมิโร่นะคะเขาก็น้ำตาซึมในงานที่อำลาเรอัลมาดริดนะคะเมื่อช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าตัวก็บอกว่าจะให้สัญญาว่าจะกลับมาตอบแทนเรอัลมาดริดนะคะที่มอบความรักให้ตลอด เก้า ปีอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวเขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะทางเรอัลมาดริดเขาก็ได้จัดพิธีอำลาให้อย่างสมเกียรติเลยนะคะ ตอนนี้คาเซมิโร่ก็ได้เดินทางมาถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเรียบร้อยค่ะ ในขณะที่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงเพราะเงินนะคะ แต่ว่ามันเป็นความท้าทายที่ต้องการประสบความสำเร็จกับสโมสรที่เขาเชื่อว่าเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ แมนยูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนทนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจแล้วก็ได้รับกันครบถ้วนนะคะ ยังไงวันนี้นะต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ